และนี่ก็คือรถ drift คันใหม่ใช้ไรกว่าเดิมล่าสุดจาก map CDT Car Dealership Tycoon ของเรานะครับทุกคนได้จากกิจกรรม Foxy Drift Festival ตรงนี้นั่นเอง ก็สวยเลยทีเดียวนะครับ เขาคือ Nissan 370Z เวอร์ชัน drift นะทุกคนไม่ใช่เวอร์ชันธรรมดาด้วยเท่มากๆเลยทีเดียวก็คือมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ front skirt side skirt rear skirt แล้วก็สปอยเลอร์นี่แบบอลังการแบบเท่จัดเลยทีเดียวนะ กิจกรรมของเขาก็เป็น Drift Festival เนาะมีแค่ 3 quest เท่านั้นได้มาง่ายมากเลยเล่น drift 10 รอบลงสนาม 10 ครั้งนั่นเอง แล้วก็เก็บคะแนนให้ครบ 250,000 จากนั้นก็เก็บโคนในสนาม drift นั้น 200 อันเราก็จะได้มาเลยนะครับ และนี่ก็คือ reference ตัวเจ๋งจาก FH4 นะครับผม Forza Horizon 4นั่นเองนะ ให้ดูเป็นแบบว่าอย่างนี้นะครับตอน drift นะฮะ และนี่คือเปิดด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังโคตรเท่นะครับทุกคน เครื่องยนต์ของเขาอยู่นี่เลยเป็น 4.0 ลิตรนะครับ twin turbocharge นะ อย่างซิ่งนะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นระบบระบายอากาศต่างๆนะครับผม และนี่ก็คือพวงมาลัยสุดซิ่ง แล้วก็เปลี่ยนแดชบอร์ดเป็นดิจิตอลด้วยนะ และมุมมองนี้จะเห็นว่าเบาะเป็น Recaro แล้วก็มีสปอนเซอร์เต็มไปหมดซึ่งเทียบกับตัวจริง CDT ของเราแล้วก็หล่อเหลาไม่เบาเลยนะ ก็จะซูมให้ดูแดชบอร์ดภายในกันหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มากันในธีมเบาะแดงซิ่ง แล้วก็พวงมาลัย3ก้านซิ่งนั่นเอง และผมจะออกตัวให้ทุกคนได้ดูกันในตอนนี้เลยแล้วกันนะครับผม 3 2 1 go แอดคือรถเดิมๆก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันจะค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะ อาจจะต้องแต่งเครื่องกันสักเล็กน้อยนะครับผมก็ยกรถขึ้นแท่นพร้อมแต่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวยงามมากนะครับ พร้อม custom สุดๆกันเลยทีเดียว มูลค่าของเขาก็อยู่ที่แค่ 400,000เท่านั้น แต่ว่าเป็นรถคลาส 3 นะครับทุกคน แต่ top speed เครื่องเดิมเนี่ย 242 เองนะครับ ก็แต่งเครื่องหมดเลยนะครับผมใช้เป็น Race Upgrade อีก 160,000 แล้วก็เทอร์โบนะครับ Race Turbo 96,000นะครับ ยางก็ต้องเป็น Race Tire ไหมนะครับแล้วก็เบรกก็ใช้เป็น Race Brake 71,000 drivetrain ก็ผมจะใช้เป็น all wheel drive นะครับทุกคนมันจะได้พุ่งๆเลยนะ รู้สึกว่า rear wheel drive เมื่อลองขับดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าไปหน่อยดินสอประแจนะครับล้อผมใช้เป็นล้อเดิมของเขาเลยนะ เป็นล้อเจ้า Nismo สุดเท่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าสปริงก็จะใช้โหลดเข้าไปอีกครับ ให้มันสวยนะสปอยเลอร์ก็สปอยเลอร์ซิ่งของเขานะของเดิมนะครับ alignment ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะผมโอเค แล้วก็มากันต่อที่สี body ผมจะใส่สีเงาเข้าไปนะครับความเงาเบอร์ 3 แล้วกันนะครับผมเปลี่ยนสี 2 ได้นะ เราจับดูเป็นสีแดงไหมมันคือสีตรงไหน มันคือสีลิ้นหน้าตรงนี้นะครับ ทุกคนมันก็จะแดงเลยนะครับ2,400นะครับหรือจะเอาเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับ แล้วก็คาลิปเปอร์ก็เอาเป็นสีแดงแล้วนะครับอีก 600โคตรสวยนะครับ แล้วก็มีรอยคาดอยู่ตรงกระจกเป็นน้ำเงินด้วยนะครับ ซึ่งประมาณนี้ก็เท่แล้วนะครับเนี่ยเป็นสีขาวเงาๆวิบวับนิดนึง ลองดูตัวรถเป็นสีน้ำเงินหน่อยแล้วกันฮะ ว่าจะโอเคไหมนะครับผมโอ้โหสีน้ำเงินก็สวยนะฮะน้ำเงินเงาสวยเลยโอ้โห แต่ถ้าอยากได้แนว Drift King ต้องสีเทานะทุกคนนี่ Drift King สีเทาจัดเอาครับทุกคนและนี่ก็คือเวอร์ชั่นแต่งเสร็จสมบูรณ์ของเราเจ้า 370Z Drift นะครับผมเอาเป็นสีเหลืองเงานะแล้วก็ล้อจะรมดำนิดนึงปั๊มแดงแล้วก็ตัดกับสีน้ำเงินตรงลิ้นหน้าตรงนี้เปิดไฟให้ดูสักเล็กน้อยนะครับผมไม่รู้ติดหรือเปล่านะครับเนี่ยอ๋อเราไม่ได้นั่งฝั่งคนขับเปิดไม่ติดอยู่แล้วโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมดูเท่อยู่เหมือนกันนะซิ่งเลยทีเดียวนะครับขอไฟหน่อยโอเคครับเปิดไฟแล้วก็ดูเท่เลยทีเดียวนะครับผมและแบบนี้เขาบอกว่าจะเอาไฟ underglow ไฟใต้ท้องรถมาไม่มาสักทีนะครับผมนะเอ้ยและตรงนี้มันเป็นสีน้ำเงินด้วยนะสวยดีสวยดีนะครับแต่งเสร็จเรียบร้อยก็ลงสนาม drag กันเลยเจอกับรถอะไรแล้วนั่นสีดำนะครับออกตัวมาแล้วน่าจะเป็น Koenigsegg นะครับทุกคนครับแต่ตอนนี้ความแรงเราก็อยู่ที่160เกียร์4 190นะครับ 370Z เราตามไม่ทันเลยครับทุกคนลง drag ค่อนข้างช้านะครับแล้วก็จบไปที่14วิโอ้โหโคตรนานนะครับผมและรถที่เราแข่งด้วยก็คือคันนี้นะครับผม Koenigsegg นะครับผมนะแต่ว่ารุ่นอะไรเนี่ยใครรู้คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะก็สวยเลยทีเดียวนะครับและมาต่อกันที่สนาม circuit นะครับแลมโบเปิดประทุนเจอกับ 370Z เวอร์ชัน drift ของเรา มากันหน่อยนะครับผมรอบเดียวเท่านั้นนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรกับรถ drift กับสนามโค้งแบบนี้ซึ่งก็ต้องมาดูกันเลยนะครับจะชันหรือไม่ครับโอ้โห รถเราโคตรเอาฮะโคตรแบบว่าเน้นเท่จริงๆนะครับไม่เน้นซิ่งเลยทีเดียวครับผมแล้วมาที่โค้งหน้าเลยเย้ยโอ้ยก็เลี้ยวได้อยู่นะครับทุกคนแต่สังเกตที่ความเร็วมัน400นิดๆเองนะฮะแล้วก็โค้งเลย รถมูลค่า 400,000 จะไปเอาอะไรมากแถมได้จากกิจกรรม drift ฟรีอีกต่างหากจะไปคิดเยอะครับทุกคนมันเป็นรถสะสมแล้วข้างหน้านี้คือเส้นชัยผมว่า drift เข้าไปเลยดีกว่านะครับ360ได้ไหมเอ้ยเกือบไม่รอดเป็น lap 48.3 วิเลี้ยวเข้า pit กันก่อนดีกว่านะเครื่องไม่พอจริงๆครับทุกคนค่อนข้างอืดแล้วตรงนี้มี Mazda 787B แล้ว RX-7 Veilside โอ้โหโคตรเท่แล้วก็ 370Z ของเรานะมันจะรอเราไว้ไหนครับเนี่ยแต่ละคันนะแล้วตรงนี้ก็มีนะโอ้โหตรงนี้มี Lambo นะ Vision GT นะครับ3คันเลยเหรอแล้วก็มีรถอะไรเนี่ย 6x6 นั่นเหรอ Ford F150 ใช่ป่ะ 6x6 ใช่ป่ะโอ้โห นี่มัน car meeting ใช่ป่ะครับเนี่ย I'm from Mexico but I'm in US โอ้โหสุดทั้งนั้นนะครับเราเอารถแบบว่ารถญี่ปุ่นมาอยู่ในดงรถ hypercar เลยนะครับเนี่ยเอาฮะก็ลง oval กันต่อนะครับ 370Z 2 คันสีเหลืองกับสีขาวนะครับแล้วก็มี RX-7 ชุดแต่ง Veilside โคตรพุ่งครับโรตารี่นะเฮ้ยเลย <laughs> เมื่อกี้วืดเลยเฮ้ยทุกคนเอ้ยผมก็คิดว่ามันเป็น oval แต่มันเป็นสนาม circuit เฉยแต่ผมมองตามไอ้นี่ไงมองตามอะไรอะตามเนี่ยจุด checkpoint อะเอ้าเฮ้ยเมื่อกี้คิดว่าเราลงสนาม oval นะเนี่ยทำไมผมโคตรงงเลยวะแล้วก็คือตอนนี้เราคือที่1เลยนะผมเพราะว่าเมื่อกี้รถที่ลงสนามเนี่ย segment แบบว่า segment เดียวกันแทบจะทั้งนั้นเลยนะครับผมก็เลยเป็นอะไรที่ให้เจ้า 370Z ของเราได้เฉิดฉายนิดนึงนะเจ้า 370Z ทองคันนี้กำลังพุ่งทางตรงหันมาดูข้างหลังโอ้โห โล่ง จัดเลยทุกคนคงงงนะครับทีแรกผมก็คิดว่าลง oval จริงเขาบอกทุกคนว่าลง oval ด้วยนะครับแต่พอลงมาเป็น circuit สนามที่แล้วเฉยแล้วหมุนโค้งนี้กำลังจะเข้า checkpoint รอบสุดท้ายผมวิ่งมาในดง car meeting นี้เลยแล้วก็เกี่ยว checkpoint แล้วก็อู้หูเกือบไปชนนะครับแล้วก็ add เพื่อนมาเอากดหน่อยโอ้กดหน่อยไม่รู้เพื่อนเต็มหรือยังนะครับโอ้ยได้ด้วยนะโอ้โหว่างพอดีแล้วข้างหน้านั้นนะ X7 นะฮะสีส้มนะฮะมาครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ RX7 โอ้ไปนู่นแล้วเกือบได้น็อกรอบเขานะครับผมแล้วก็บูมเรียบร้อย best lap 45 วินั่นเองนะครับผมก็มาดูกันในสนาม Mountain กันสักเล็กน้อยนะครับลงคนเดียวแบบเปล่าเปลี่ยวหัวใจกันเลยทีเดียวนะอัดเข้าอุโมงค์มาอุ้ยสูงไกลไกลไปนะครับผมสับเกียร์5มาครับตอนนี้ความแรงก็240 250นะครับเอ้ยทุกคน top speed เท่าไหร่นี่ยังไม่ได้ดูเลยนะครับผมนะแต่ว่ามาขึ้นเขาลงเขาสักเล็กน้อยเฮ้ย map โหลดไม่ทันทุกคนเห็นข้างขวาว่าโบเลยอะข้างขวาแบบโบจัดถ้า map โหลดไม่ทันนี้อาจจะตก map ได้นะครับโอเคค่อยๆมานะแล้วเลี้ยวขวาดิขึ้นเขานะครับ107นะครับผมแล้วเลี้ยวโค้งนี่ด้วยความแรง100 100นะครับผมแล้วขวานี่อาจขึ้นเขามา105นะฮะหรือ104 105นะครับที่ความเร็วโค้งนี้ผมว่าผมจะเลี้ยวซ้ายนะผมไปทางลัดบ่อยแล้วลองเลี้ยวซ้ายบ้างนะครับผมนะรู้สึกว่ามันก็ใช้ระยะทางค่อนข้างเยอะนะแต่มันค่อนข้างที่จะแน่นอนปลอดภัยนะมันจะไม่ลื่นนะถ้ามาไปลงดินมันอาจจะลื่นใช่ไหมเกี่ยว checkpoint ตรงยาวมา230ผ่านหมู่บ้านเข้าอุโมงค์ตรงนี้207 208เลี้ยวขวาเล็กน้อยและทางลงตรงนี้250เท่านั้นเอาละออกอุโมงค์กันต่อเจ้า 370Z ของเรา top speed ของเขาก็คือเท่าไหร่ครับคุณยังไม่เห็นนะทุกคนครับทางลงตรงนี้โอ้โหยังไปได้อีกนะเพราะว่าอัตราเร่งมาช้านะครับถ้าเร่งมาเร็วๆแล้วสุดเร็วก็จะได้เห็นเร็วนะครับแต่อันนี้ค่อนข้างช้าใช่ไหมเราเลยยังไม่ได้เห็น top speed ของเขานั่นเองแต่เลี้ยวขวาดีตรงลงมาและเส้นชัยเข้าไปแล้ว best lap 1นาที46วินะครับผมเรามาดูที่นี่กันเลย316กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทุกคนความเร็ว top speed ของเขานะครับโอเคนะสำหรับรถสายสะสมนะ 370Z คันนี้นะครับก็ชอบนะครับผมแล้วก็เหินขึ้นนี่เอ้ยรถ drift มันต้อง drift ดิเอ้ยอย่ามัวแต่แข่งดิมา drift กันหน่อยอุ้ย drift โคตรดีแล้วขึ้นมาบนคอนเทนเนอร์เหินตรงนี้เล็กน้อยลงนี่แล้วผมจะเลี้ยวขวานี่ดู อุ้ยคือมันนิ่งนะทุกคนแล้วก็เลี้ยวมุดลอดอุโมงค์ตรงนี้นะครับผมโอเคแล้วสวยเลยแล้วก็เลี้ยวออกมาแล้วก็เลี้ยวตรงนี้เล็กน้อยนะครับอุ้ยเสียหลักเอาเป็นว่าผมว่าเรามาลงสนาม drift กันดีกว่านะน่าจะเหมาะกว่านะครับผมและคนนี้คือ Max Verstappen CDT นะครับทุกคนนักแข่ง F1 นะครับประมาณเบอร์1ได้นะครับทีม Red Bull นะครับผมโอ้โหเอาเรื่องใช้ LTV จะเอามาลง drift หรอ Max Verstappen รถประจำเขามันต้องเป็น F1 นะครับผม Red Bull ไงงั้นนะครับ3 2 1 go เจ้าดู มาดูกันหน่อยจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับกับรถที่ได้จากกิจกรรม drift คันนี้เอ้ยโอ้โห ให้สมกับชื่อกับเป็นรถ drift หน่อยลูกพ่อมันช้าไปอะครับทุกคนรู้สึกว่าความแรงมันไม่ได้เลยอะเอาไว้จอดโชว์รูมเท่ๆดีกว่านะครับผมเอาไว้ลงแบบจริงจังนี่คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมอืดๆเลยครับผมอืดอืดจัดๆเลยอะ <laughs> ผมไปว่าเป็นรถคลาส3ที่โคตรอืดเลยนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองใส่ขับ2นะครับผมเพื่อจะ drift ดีขึ้นนะฮะ Driver Train Rear Wheel Drive 2,500 โอเคมาดูให้ท้ายมันปัดๆกันหน่อยนะครับผมวืนดืนโอเคสวย เน้นทรงนะครับไม่เน้นคะแนนเน้นทรงแต่ด้วยความที่รอบอัตราเร่งก็มาช้าซะเหลือเกินเลยนะกว่าจะไหลออกไปได้นะครับก็เป็นอะไรที่2,800 คะแนนแล้ว โอเคแล้วอัดลงมาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายนี่โอ้โหโอ้โหเกือบชนอ่าฮะอ่าฮะอีก10วิฮะ อีก8วิฮะโอ้โหมันช้าเกินนะทุกคนมันไม่ซิ่งอ่ะไม่เหมือน Lamborghini Gallardo Drift นะคันนั้นค่อนข้างซิ่งเลยนะครับผมก็จบไปที่5555 point นะครับโอ้โหคะแนนสวยซะด้วยคะแนนแบบ555555 <laughs> รถคันนี้มอบให้เลยนะครับเป็นรถแบบว่า5555เลยนะครับผมนะอัดทางตรงมาตรงนี้จะเหินข้ามคลองนะครับ 370Z โอ้โหแล้วต่อด้วยหมุน 360เอ้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นรถแนว collector มากกว่านะเป็นรถแนวสะสมเอาไว้โชว์รูมในเท่ๆเก้ๆโก้ๆนะครับทุกคนเอามาแข่งหรืออะไรอย่างงี้คงไม่ดีเท่าไหร่เอาละฮะถ้าชอบเจ้าคันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับทุกคนจะได้ไปที่ 20,000 sub กันสักทีนะฮะก็จะขอบคุณทุกคนมากๆเลยทีเดียวและคลิปหน้าเป็นรถอะไรก็มาตามกันต่อแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับผมพุ่งมาที่370แล้วก็หมุนอีกครั้งหนึ่งดูน